เส้นทางที่เธอเดินอยู่นั้นฉันรู้ว่ามันไม่ได้ง่าย ไม่รู้ต้องล้มต้องเหนื่อยล้าต้องพบปัญหาอีกเท่าไหร่ จนกว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจจะไกลแสนไกล และไม่รู้เมื่อไรถึงจะสุดทาง วันที่เริ่มต้นจนวันนี้ทุ่มเทชีวิตมาเท่าไหร่ ต้องเสียใจและต้องผิดหวังมีสักกี่ครั้งที่เริ่มใหม่ กว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจดูไกลแสนไกล ไม่รู้อีกนานแค่ไหนถึงจะสุดทาง จึงอยากจะขอส่งเพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลัง ขอให้เดินต่อไป สักวันต้องถึง จุดหมายที่เธอตั้งใจเอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า เราจะชนะตัวเองได้ไหม กว่าเธอจะเดินถึงจุดนี้ต่อสู้มาแล้วนานเท่าไหร่ และทุกๆครั้งที่ผ่านพ้นก็เพราะอดทนใช่หรือไม่ กว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจดูไกลแสนไกล และไม่รู้เมื่อไรถึงจะสุดทาง จึงอยากจะขอส่งเพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลัง ขอให้เดินต่อไป สักวันต้องถึง จุดหมายที่เธอ ตั้งใจ เอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า
เราจะชนะตัวเองได้ไหม
อย่ากลัวแม้ว่าต้องเจอกับทางที่ดูมืดมน สักวันเธอจะผ่านพ้น หนทางที่แสนไกลจะยากเย็นสักเท่าไหร
จึงอยากจะขอ ส่งเพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลัง ขอให้เดินต่อไป สักวันต้องถึง จุดหมายที่เธอตั้งใจเอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า เราจะชนะตัวเองได้ไหม
และเพื่อให้รู้ว่า ชัยชนะนั้นคือ
อะไร
ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นาน เราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นชัย ไม่มาต้องไปหามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
หนึ่งชีวิต ที่พระเจ้าให้มา เราคงไม่รู้ว่า มีเวลาที่เหลือเท่าไหร วันนี้ ทั้งร่างกายจิตใจ ฉันมอบทั้งหมดไว้ ให้กับ พระองค์ แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา
สวัสดีค่ะ อธิการสังวาล ซิสเตอร์จินตนา พนักงานและเด็กๆบ้านสวนพระฤทัยลำปางทุกคนนะคะ ในโอกาสที่ซิสเตอร์ได้ยินข่าวอันน่าชื่นชมยินดี ที่พี่สม พี่ติพอ พี่ดาว และพี่แสนดี ได้ปฏิบัติหน้าที่ที่บ้านสวนพระฤทัยลำปาง ครบวาระ 25 ปี 20 ปี และ 15 ปี ดูเหมือนเวลามันผ่านไปรวดเร็ว แต่ชีวิตของทั้ง 4 คน เป็นระยะเวลาที่ยาวนาน และเป็นระยะเวลาแห่งการเสียสละและทุ่มเทกำลังกายและกำลังใจอย่างเต็มที่ ซิสเตอร์ก็ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณทั้ง 4 คนที่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับบรรดาอธิการและซิสเตอร์ ทุกสุขสมัยที่อยู่บ้านสวนพระฤทัย ขอพระพรขององค์พระฤทัยพระเยซูเจ้าโปรดทรงอวยพรสุขภาพชีวิตและครอบครัวของทุกคน ให้ได้รับสิ่งที่ดีๆในชีวิต และที่สำคัญ พระพรนั้นที่เราได้พยายามทุ่มเทเสียสละให้กับบ้านสวน และเป็นแบบอย่างกับเด็กๆนั้น ขอให้กลับมาบังเกิดผลในชีวิตของเรา และขอให้เราทุกคนรู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นจะนำสันติสุขและความชื่นชมยินดีมาสู่พวกเราอย่างแน่นอน และเด็กๆน้องๆเหล่านั้นที่จบไป ซิสเตอร์เชื่อว่าเขายังคิดถึงและยังพูดถึงแบบอย่างแห่งชีวิตของพวกเราเสมอ ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพวกเราทุกคนนะคะ และมีโอกาสซิสเตอร์คงได้ไปเยี่ยมทุกๆคนที่บ้านสวนพระฤทัยแห่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อธิการ ซิสเตอร์ และพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับพี่โสม พี่ติพอ โอกาสร่วมงานกับซิสเตอร์คณะพระฤทัยเป็นเวลา 25 ปี พี่ดาว 20 ปี และพี่แสนดี 15 ปีค่ะ 7 ปีที่ได้เป็นเด็กในโครงการ และอีก 2 ปีที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆ ขอชื่นชมในความรักที่พี่ๆทุกคนมีต่อบ้านสวนพระฤทัยลำปาง ตลอดระยะเวลาที่เคยอยู่ด้วยกัน ประทับใจในพี่ๆทุกคนค่ะ พี่ๆมีความขยัน อดทน มีน้ำใจ แล้วก็เป็นกันเองค่ะ รับผิดชอบในหน้าที่อย่างดี ขอให้พี่ๆรักษาความดีนี้ตลอดไปนะคะ โอกาสฉลองนี้ ขอพระอวยพรให้พี่ๆทุกคนมีความสุข มีพละกำลัง และมีหัวใจที่รักบ้านเพิ่มมากขึ้นทุกวันค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอยโย Welcome to the บ้านสายทาน แล้วก็มาขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ว่าพี่นั้นคอยทำให้กับพวกหนู ก็เนื่องในโอกาสขอให้แข็งแรงมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการ โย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  Wish you all the best. Yo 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 yo. วันนี้วันอะไรอ่ะพี่ เอ้าพี่เป็นไรอ่ะอย่าเพิ่งไปสิพี่
วันนี้ก็เป็นวันครบรอบของพี่ๆไง
เอ๊ะ แต่หนูก็อยากบอกความในใจของหนูเหมือนกันนะ
แสดงความยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ ก็ขอบใจทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ๆมอบให้หนู แม้จะเป็นการทำอาหารหรือการทำขนมหรือออกสวน พวกหนูบ่มีหยังหลายดอกแต่พวกหนู มี คำอวยพรขอให้ผู้พี่ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และขอให้ผู้พี่สู้กับงานทุ่มเทเด้อแม่นบ่สู้เฮ้
จบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ
เย้
สิ่งที่บ้านเราค่าอยากจะบอกกับพี่ๆค่ะ
ขอบคุณพี่ที่บอที่ช่วยซ่อมแซมบ้านนะคะ
ขอบคุณพี่ดาวที่คอยทำขนมอร่อยให้กินค่ะ
จุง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 ขอบคุณพี่สมที่ส่งเราไปโรงเรียนทุกวันค่ะ ขอบคุณพี่ใจดีที่คอยสอนพวกหนูและที่คอยเรียนของหนูค่ะ
ถ้าพวกพี่ๆเหนื่อยยังมีพวกหนูคอยให้กำลังใจนะคะ ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพิ่นไม่ใช่ Thank you เสนอคำของเรา
ถึงเวลาที่รอคอย
เนี่ย พี่สมครบรอบ 25 ปีละ หลักๆก็ขับรถให้เรา ใครจะไปไหนก็พี่สมเนี่ยแหละ รู้ทุกเส้นทางซุปเปอร์วีของเรานั่นเอง
ส่วนเนี่ย พี่ดิวพอ ครบรอบ 25 ปีเหมือนกัน ใครที่ไม่รู้อะไรนะไม่ต้องถามหรอกพี่ Google อะ มาถามพี่ดิวพอนี่ ได้ชื่อว่าเป็นทุกอย่างสำหรับทุกคนเลยแหละ ถึงพี่เขาจะดูหน้าโหดๆนะ แต่ก็อยู่ในโหมดคิตตี้เหมือนกันเมียว
และเนี่ยก็พี่ดาวสุดสวยของเราครบรอบ 20 ปีละ บอกเลยนะ ฝีมือการทำอาหารอะขั้นเทพ ความอร่อยการันตีด้วยลิ้นทอง บอกเลยว่าอร่อยแบบฟินเฟอร์
และเนี่ย พี่แสนดี ครบรอบ 15 ปีละ แสนดีสมชื่อไม่พอนะ ทั้งใจดีอดทน บึกบึน ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ถ้าจะให้แสนดีกว่าพี่แสนดีเนี่ยนะ ก็คงต้องชื่อแสนดีดีแล้วแหละ
และสุดท้ายนี้พวกหนูก็ไม่มีอะไรนอกจากคำว่า
ขอบคุณ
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 ขอบคุณมากๆ นะคะ
สำหรับอะไรน่ะเหรอคะ
สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ทำให้ everything Jingle Bell.
สวัสดีค่ะ โอมุสเปอร์ วันนี้สวัสดีอธิการแล้วก็พี่น้องๆ ทุกคนนะคะ วันนี้ก็เนื่องในโอกาสพี่ๆ สี่ท่านที่แบบทำงานครบรอบ 25 ปี 20 ปี แล้วก็ 15 ปีนะคะ ก็วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับพวกพี่ทั้งสี่คน ก็มีพี่ดาว พี่โสม แล้วก็พี่ติพอ แล้วก็พี่แสนดีนะคะ ก็จากที่การทำงานก็ร่วมกันกับพี่ๆ แต่ละคนก็ขยัน แล้วก็มีความอดทน แล้วก็ให้คำปรึกษาแก่น้องทางที่ดีนะคะ แล้วก็เนื่องในโอกาสนี้ก็ขอให้พวกพี่ทั้งสี่คนสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขอให้พวกพี่รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ขอให้ถูกรางวัลลอตเตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ